พายุลมแรงมากมาตามนัด โอ้ ใบไม้ปลิวละล่องเลย ปลิวว่อนเลย ตกซื่อๆกับบ่ได้เนาะฝนเอ้ย พายุมาหยางลมมาหยาง บางแน่ใบไม้ ตกแห้งครับ โอ้บางต้นเผา บางใบเผาคุณ เอ็นไหวเลย นะ มะม่วงก็ล้นกาบขี้ดิน ตกซื่อๆกับพ่อบ่ต้องลม โอ้ยลมแห้งครับโอ้ย พอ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  ทำนะ โอ้ พายุลม เออบอกโยมพอได้อยากกินหมักส้มอีกแล้ว เป็นปุ่มเป็นโงนนู่นเนี่ยเต็มต้นหนึ่ง วานนี่จนงาหักคน งาหักลงคนอ่ะ อ่า เหี่ยวถิ่มซื่อๆว่ามีคนกิน ดกหลายจนงาหัก มาเก็บเอาเด้อพอได้อยากกินน่ะ โว้ย มะม่วงน้อยสุกเหลืองแล้ว สุก เต็มต้นเลยล้นเต็มพื้นเลย มาเด้อบ่ได้อยากกินมะม่วงน้อย มันคือมะม่วง ไข่บ่แม่นมะม่วงกล้วย มาเก็บเอาเด้อบ่ได้อยากเนี่ย เนี่ย ล้นเต็มพื้นอยู่ว่ามีคนกินนี่ มาเอามาเอา ทั้งต้นกับกำลังสุกสิล้นแล้วนะมือว่าเบือนเช้านี่ล้นเบิดเครื่องต้นเลยนี่ เหลืองเบิดอร่อยบ้างเนี่ย ไข่เหลือง เหลืองไข่งามก็ได้บ้างขนาด เป็นบักม่วงเหลืองบักม่วงไข่เหลือง เหลืองอ๋อย แต่แซ่บมาเด้อมาเด้อ เฮ้ยอยากกินสมกินหวาน หวานหวานหอมหอม